สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง whitesand ศูนย์ศูนย์สอง กันอีกครั้ง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำถามที่ใช้ปัจจัย ko แล้วก็ kö มาดูวิธีการสร้างประโยคคำถามเชิงลบและเชิงบวก รวมถึงการตอบคำถามด้วยนะคะ แล้วในท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำไปพร้อมกัน ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกันด้วยนะ ติดตามเอาไว้แล้วก็ค่อยมาดูย้อนหลังกันก็ได้นะคะทรายเองไม่ใช่ครูนะคะ แล้วก็ไม่ได้เก่งภาษาฟินนิชขนาดนั้นทำคลิปคู่นี้ขึ้นมาเนี่ยอยากจะเป็นแนวทางให้กับคนไทยที่กำลังเริ่มเรียนภาษาฟินนิชอยู่ตอนนี้นะคะ เมื่อเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเป็นประโยคคำถาม จะมีสองสิ่งเกิดขึ้นก็คือการเพิ่มปัจจัย ko kö ที่ท้ายคำกริยา และคำกริยาจะย้ายไปอยู่ตำแหน่งแรกของประโยค เราจะมาดูประโยคตัวอย่างกันนะ Sinä olet opiskelija. เธอเป็นนักเรียน Oletko sinä opiskelija? เธอเป็นนักเรียนไหม เห็นไหมคะว่าคำกริยาจะมีการเพิ่มปัจจัย ko เข้าไป และย้ายไปอยู่ต้นประโยคนั่นเอง ประโยคตัวอย่างที่สองนะคะ อย่างเช่น Hän puhuu suomea. เขาพูดภาษาฟินนิช Puhuuko hän suomea? เขาพูดภาษาฟินนิชไหม เห็นไหมคะว่าคำกริยาจะเพิ่ม ko เข้าไปแล้วก็ย้ายไปอยู่ตำแหน่งแรกของประโยค ตัวอย่างที่สาม Te syötte ravintolassa. พวกคุณกินในร้านอาหาร Syöttekö te ravintolassa? พวกคุณได้กินในร้านอาหารไหม เห็นไหมคะว่าคำกริยาจะอยู่ต้นประโยคและเพิ่มปัจจัย kö ลงไปนั่นเอง วิธีการเลือกใช้ปัจจัย ko kö ให้จำหลักการ vokaaliharmonia นั่นก็คือสระนั่นเอง ใช้ ko เมื่อคำกริยามีสระ r o u อย่างเช่น osaatko asutko ใช้ kö เมื่อในคำกริยาไม่มีสระ r o u เช่น kysytkö menetkö เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ Minä menen junalla. ฉันไปโดยรถไฟ Menenkö minä junalla? ฉันไปโดยรถไฟไหม Sinä kysyt opettajalta. เธอถามครู Kysytkö sinä opettajalta? เธอถามครูไหม Hän tekee ruokaa. เขาทำอาหาร Tekeekö hän ruokaa? เขาทำอาหารไหม Me olemme myöhässä. พวกเรามาสาย Olemmeko me myöhässä? พวกเรามาสายไหม Te lähdette lomalle. พวกเธอไปพักร้อน Lähdettekö te lomalle? พวกเธอไปพักร้อนไหม He juovat kahvia. พวกเขาดื่มกาแฟ Juovatko he kahvia? พวกเขาดื่มกาแฟไหม ประโยคเหล่านี้เนี่ยคำว่า minä และ sinä สามารถละไว้ได้นะคะ อย่างเช่น Menenkö junalla? Kysytkö opettajalta? ในทำนองเดียวกัน me te สามารถละไว้ได้เช่นกัน อย่างเช่น Olemmeko myöhässä? Lähdettekö lomalle? แต่คำว่า hän ja he ไม่สามารถละไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการสร้างคำถามประโยคปฏิเสธทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ประโยคตัวอย่าง Hän ei puhu englantia. เขาไม่พูดภาษาอังกฤษ Ei puhu เป็นคำกริยาเชิงปฏิเสธ เรานำคำว่า ei แล้วก็เพิ่มปัจจัย kö เข้าไป และย้ายคำว่า ei ไปที่ตำแหน่งแรกของประโยค เราจะมาดูตัวอย่างคำถามเชิงปฏิเสธกันนะคะ Minä en mene junalla. ฉันไม่ได้ไปโดยรถไฟ Enkö minä mene junalla? ฉันไม่ได้ไปโดยรถไฟใช่ไหม Sinä et kysy opettajalta. เธอไม่ได้ถามครู Etkö sinä kysy opettajalta? เธอไม่ได้ถามครูใช่ไหม Hän ei tee ruokaa. เขาไม่ได้ทำอาหาร Eikö hän tee ruokaa? เขาไม่ได้ทำอาหารใช่ไหม Me emme ole myöhässä. พวกเราไม่ได้มาสาย Emmekö me ole myöhässä? พวกเราไม่ได้มาสายใช่ไหม Te ette lähde lomalle. พวกเธอไม่ได้ไปพักร้อน Ettekö te lähde lomalle? พวกเธอไม่ได้ไปพักร้อนใช่ไหม He eivät juo kahvia. พวกเขาไม่ได้ดื่มกาแฟ Eivätkö he juo kahvia? พวกเขาไม่ได้ดื่มกาแฟใช่ไหม เห็นไหมคะว่าในประโยคเหล่านี้เนี่ยคำว่า sinä สามารถละไว้ได้นะคะ อย่างเช่น etkö kysy opettajalta? เช่นเดียวกับ me แล้วก็ te สามารถละไว้ได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่น emmekö me ole myöhässä? เห็นไหมคะว่า emmekö emmekö ole myöhässä? Ettekö lähde lomalle? แต่คำถามว่า hän แล้วก็ he ไม่สามารถละไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการตอบคำถามเชิงบวกนะคะ myönteisesti Puhutko englantia? คุณพูดภาษาอังกฤษไหม คุณสามารถตอบคำถามเชิงบวก อย่างเช่น Kyllä ใช่ Kyllä puhun englantia. ใช่ ฉันพูดภาษาอังกฤษ Joo ใช่ Joo, puhun englantia. ใช่ ฉันพูดภาษาอังกฤษ การตอบในเชิงลบ negatiivisesti คือ puhutko englantia? คุณพูดภาษาอังกฤษไหม เราจะมาดูการตอบเชิงลบกันนะคะ ว่าตอบไปว่า en ไม่ En puhu ไม่ฉันไม่พูด Ei, en puhu englantia. ไม่ฉันไม่พูดภาษาอังกฤษ ใช้คำถาม ko kö ในภาษาพูดนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับภูมิภาคในฟินแลนด์ด้วยนะคะ จะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตามภาษาพูดด้วยนะคะ ตัวอย่างคำถามในภาษาพูดหรือว่า puhekieli นั้นอย่างเช่น Puhutko englantia? คุณพูดภาษาอังกฤษไหม Puhut sä englantia? Asutko Suomessa? คุณอยู่ในฟินแลนด์ไหม Asut sä Suomessa? Puhuuko hän englantia? เขาพูดภาษาอังกฤษไหม Puhuuko se englantia? Asuuko hän Suomessa? เขาอยู่ในฟินแลนด์ไหม Asuuko se Suomessa? เห็นไหมคะว่าภาษาพูดเนี่ยจะออกสำเนียงคล้ายๆกันแต่ว่าจะย่อนิดหน่อยอะนะ อาจจะยากเวลาที่เราพูดแบบไวๆแต่ว่าพอเราเริ่มพูดไปนานๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะคล่องเองอะนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันเพื่อฝึกการใช้ ko kö ไปด้วยกันนะคะ ถ้าอยากทำเองก่อนเนี่ยสามารถกด pause ไว้เลยนะคะ กดหยุดวิดีโอไว้เลยนะ เพื่อดูคำตอบภายหลังไปด้วยกันนะคะ Hän menee kurssille. เขาไปเรียนหลักสูตร Meneekö hän kurssille? เขาไปเรียนหลักสูตรไหม Lähdemme illalla. เราจะออกเดินทางตอนเย็น Lähdemmekö me illalla? เราจะออกเดินทางตอนเย็นกันไหม Sinä tulet mukaan. คุณมาด้วย Tuletko sinä mukaan? คุณมาด้วยไหม Te ette tiedä osoitetta. คุณไม่ทราบที่อยู่ Ettekö te tiedä osoitetta? คุณไม่รู้ที่อยู่หรอ He pelaavat jalkapalloa. พวกเขาเล่นฟุตบอล Pelaavatko he jalkapalloa? พวกเขาเล่นฟุตบอลไหม และนี่ก็คือทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ความรู้กลับไป ถ้าเกิดว่าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อให้คนที่กำลังเริ่มเรียนภาษาฟินนิชเนี่ยได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะ เราจะมาเจอกันคลิปหน้านะคะ Kiitos. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka! Bye bye!